Hindi, sabi ko yung mga umutang sa akin, magbigay na ng five percent kasi may tubo pa na. Di magpautang ka ulit para may five percent.
สวัสดีครับวันนี้ผมจะนำท่านผู้ชม ไปเล่นสงกรานต์กันนะครับ
Yung nga sabi niya, papayag na ako five percent sabi niya kasi ngayon
แถวแถว คนไทยอยู่เยอะที่สุดนะครับ
sabi ko saan ako kukuha?
ฝั่งเกาลูนนะครับ
Tumingin sa akin si Gwen kasi alam niya nagsasabi ko sa kanya may yung anak ko. Pag ganyan pupunta sa eskwela anak ko, pinapunta sila ng ano, may gagawin na sila ng ma'am, babayad na naman yan. Sabi ko, alam mo, Gwen, ihiram mo kay hindi, hindi ka muna magbabayad sa katapusan na magbabayad. Papautang ka sa akin. Talaga diniretso ko talaga siya. Hindi ah, kailangan ko.
ช่วงนี้ก็ทำถนนนะฮะ จะเห็นว่าถนนแคบมาก แต่การขับรถของเขานะครับเป็นกฎระเบียบ ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับที่ฮ่องกง สวัสดีครับ พ่อใหญ่โจทย์ พ่อใหญ่ บ้านป่าโจทย์ครับ
Hindi, iba pa yan. Ibang hipag na naman yun. Dalawang anak ko yung sinasabi ko, yung isa na yung lalaki, isa lang ito, may dalaga na umuwi, bumalik. Tapos nagpadala ng seven thousand, dalawang buwan na wala na nakabalik siya, dalawang buwan na rin nagpadala ng seven thousand. Dati magkano, fifteen sabi ko. Bakit dapat fifteen? May ano daw siya, nag-iipon daw siya at may pag-ano. Aba, malay-malay
สวัสดีป๋านิดนะครับป๋านิดผู้ยิ่งใหญ่ในฮ่องกงนะครับ ใจถึงพึ่งได้ครับ
Internet namin ate, one thousand seven. Ang monthly niya na binabayaran dahil private school siya, one thousand eight daw. Oo nga, one thousand eight, one thousand seven dahil yung internet nila. Dahil ang nagpakabit ayaw ko naman siya nagpakabit dahil para di nakapasuloy ko na tapos ngayon puro bayad, seven thousand na pinayad. Tapos, one thousand, yung bigas, bigas yung eh, ate ka, dalawa lang yung two thousand plus, sabi ko, ano yun, maganda rin yun. Sabi ko, tapos eh, kulang yun. Eh, seven thousand na yun.
Thousand plus na yun. Tapos kuryente pa nga daw niya. Internet pa niya, one thousand plus. School ng bata, tuition, one thousand. Depende naman yan sa nanay kasi bakit ayaw ng
สวัสดีนะฮะ ลูกปลาเพื่อนรักโอ้โห ไม่เจอนานมากเลย ปลาเป็นไงมั่งสบายดีไหม สวัสดีครับทินกันหานุศิลปินดังนะครับอีกท่านหนึ่ง สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามา ทั้งที่ไม่ได้ทักทาย วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวงานสงกรานต์ที่ฮ่องกงนะครับ ไปดูบรรยากาศที่นั่น ว่าเขาสนุกกันขนาดไหนนะครับ นิดเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาหลงเสงนะนิดนะ บรรยากาศ ประเพณีไทยในต่างแดนนะครับ ปีนี้มีข่าวแว่วมาว่า ทางการฮ่องกงเนี่ย ก็ห้ามสาดน้ำนะครับ แต่ก็มี เฉพาะจุดนะครับที่เขาได้ ให้ ให้ใช้พื้นที่อย่างเป็นทางการ แต่ต้องได้รับต้องเซ็นชื่อ เข้าไปในงานแล้วก็มีการสาดน้ำนะครับ เนี่ยข้างทางอย่างนี้ไม่ได้นะครับคนไทยไปสาดน้ำก็ไม่ได้ นะครับเป็นกฎระเบียบของแต่ละประเทศ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ นะครับเฉพาะพี่น้องชาวไทย ที่เกาหลงเซ็งก็เยอะ ถือว่าเยอะมากนะครับ ทางการฮ่องกงก็ มอบสิทธิ์ให้ ไม่เต็มร้อยก็ประมาณสักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเป็นการให้เกียรติ คนฮ่องกงก็เยอะนะครับมาเล่นประเพณีไทยมาสาดน้ำกัน นะครับเยอะ เมืองไทยตอนนี้ดังมากครับ อันนี้สองข้างทางนะครับก่อนที่จะถึงจุดหมายนะครับ ปลา ปลาเพื่อนรักเดี๋ยวเจอกันที่ เขาลงเสงนะปลา พี่ตีมาด้วยพี่ตี น้องเน็ตพูดจาน่ารักมากตัวจริงยังหล่อเลยโอ้ใช้ได้ใช้ได้ มาเอาเงินยี่สิบนะเดี๋ยวนะที่เขาลงเสงนะ ตอนนี้กำลังเข้าสู่เกาลูนนะครับ ชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรมากหรอกครับ ได้ออกนอกพื้นที่ ไปดูไปชม สิ่งที่เป็นอาหารตา นะครับชาตินี้เกิดมา ได้เป็นคนได้เป็นมนุษย์นี่ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ต้องใช้ชีวิตให้มันสุด นะครับ มีเงินไม่มีเงินก็ ว่ากันอีกอย่างหนึ่ง นะครับแต่ต้องมีเงิน เพื่อที่จะซื้อตั๋วมาเที่ยว นะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นความสุขนะครับที่ หาได้ ด้วยตัวของตัวเราเอง
Ako naman may ilaw ako sa kwarto ng
สักครู่นะครับจะได้ชมบรรยากาศงานสงกรานต์ไทย ในเกาลูนซิตี้นะครับ ทุกๆปีนะครับมีการจัดงาน สงกรานต์นะครับไม่ว่าจะเป็น ประเพณี ใหญ่ๆนะครับปีใหม่นะครับ ก็มีจัดกันทุกปีนะครับ ทางการฮ่องกงเขา ให้ใช้ สิทธิ์อย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามานะครับที่ไม่ได้ทักทายนะครับ นี่ครับจะเห็นได้ว่า ฮ่องกงเป็นพื้นที่ เล็กๆนะครับ เท่าๆกับเกาะภูเก็ตก็ว่าได้นะครับ แต่ บ้านเมืองก็มีกฎระเบียบนะครับเนื่องจากว่า คือเป็นพื้นที่ เป็นเขตการปกครองของจีนอีกทีหนึ่งไม่ได้ยังไม่ได้เป็นประเทศนะครับ เป็นพื้นที่เป็นเขตการปกครอง ของจีนนะครับมาเก๊า พวกประมาณนี้ครับ ปลาเพื่อนรักอย่าลืมนะเดี๋ยวเจอที่กาลงเสงนะปลา อากาศของฮ่องกงตอนนี้นะครับ ก็ สบายๆนะครับตอนนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีแบบ ถ้าร้อนก็จะเป็นร้อนที่ ร้อนนิดหน่อยนะครับ ต่างจาก เมืองไทยของเรา บ้านเราร้อนเปรี้ยงเลยนะครับอันนี้ร้อนแบบร้อนชื้นนะครับร้อนชื้น ผ่านหน้าหนาวเข้ามา สองสามเดือนแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนเหมือนกันคล้ายๆประเทศไทยเราครับ เขตการ เขตเวลานะครับก็ เร็วกว่าเมืองไทยหนึ่งชั่วโมงนะ มันเป็นเกาะนะครับเป็นเป็นเกาะที่ ใหญ่นะครับ บ้านสังเกตดูจะมีแต่ตึกนะครับ ตึกทั้งนั้นนะครับคอนโดบ้านเราเนี่ยเนี่ยอยู่กันแบบ ความเป็นอยู่ของเขาก็คือ หนึ่งงานเนี่ยสำคัญที่สุด ทำงานพักผ่อน คนรวยๆก็ อยู่เอกอยู่อยู่แบบอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ถ้ารวยมากๆอย่างพวกดาราอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีพื้นที่ภูเขาอย่างเนี้ย มีบ้าน แต่บ้านคนรวยก็ไม่ใหญ่นะครับแต่คนมีบ้านในฮ่องกงนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ น้องนิดบอกว่าเสียงหล่อมาก เดี๋ยวมาเอาเงินยี่สิบนะน้องนิดนะที่เกาลงเสงนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม Phirom SiTammarat นะครับ จะ นำแต่ละ ตอน อ ที่ สำคัญสำคัญนะครับกับประเพณีสงกรานต์ในฮ่องกงนะครับ มาให้พี่น้องชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากผลงานเพลงด้วยนะครับผม Phirom SiTammarat นะครับ ล่าสุดก็คือนักร้อง เพลงรักน้องมโนรานะครับจากท่านดรติ้งสุภวรรณ นะครับเป็นผู้ผลิต แล้วก็ฝาก ทางค่ายของ ดับเบิลยู เอ็ม เอ็ม นะครับอาจารย์หลุยส์ท่าศาลา บทเพลงล่าสุดนะครับที่เดี๋ยวเราจะมาถ่าย เอ็ม วี กันที่นี่นะครับ ชื่อเพลงว่าให้กำลังใจตัวเอง เพลงเพราะครับ ฝาก พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับตอนนี้ใกล้จะถึงจุดหมายนะครับ ผม ต้องพักการถ่ายทอดสด ประมาณสัก สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเรา จะมา ดูงานสงกรานต์ที่ฮ่องกงนะครับว่า จะสนุกกันแค่ไหนนะครับ นะครับอย่าลืมติดตามนะครับขอบพระคุณมากครับ